นี่ก็เป็นขั้นตอนการเผากระทะใหม่นะครับ เผาด้วยกากมะพร้าวแบบนี้นะครับ กากมะพร้าวแบบนี้ก็ไม่ต้องไปบีบคั้นน้ำกะทินะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปคลุกกับน้ำมันด้วย เอาแบบนี้ครับ แบบน้ำกะทิ เผาครั้งเดียวจบ ไม่ต้องไปเสียเวลาเผาซ้ำซ้อนนะครับ เผาแบบไม่มีกะทิก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเผาแบบ มีกะทิอีกทีนึง ยุ่งยากครับ แบบนี้ครับง่ายๆครับ เอาแบบที่ไม่ต้องคั้นกะทิ แล้วเผาทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้อง ไปคลุกน้ำมันนะครับ เผาทีเดียวจบ เผาให้ดำไปเลยนะ นี่ครับมะพร้าวนี่ก็ประมาณ โลนึงนะ ประมาณโลนึงนะโดยประมาณนะ นี่ครับใส่แบบนี้ แล้วเผาด้วยกากมะพร้าวเนี่ยก็จะปลอดภัยด้วยนะ จะปลอดภัยจากการ ไม่ ไฟลุกไม่เหมือนน้ำมันนะครับ ถ้าเผาน้ำมันก็จะเสี่ยง กับไฟลุกนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ระวังนะ นี่ครับใส่ให้เต็มเบ้าอย่างนี้นะครับ เอาแบบไม่ต้องคั้นน้ำกะทิออกนะเผาแบบนี้เลยง่ายๆนะ รอบเดียวจบ แต่ถ้าเอาแบบคั้นกะทิด้วย แล้วก็ เอาแบบมีกะทิด้วยเนี่ย มันก็จะยุ่งยากนะครับ เผาหลายขั้นตอนเนาะ แบบนี้ทีเดียวจบ ขั้นตอนเดียวจบเลย เห็นครับ ไม่ต้องบีบคั้นกะทิออก ไม่ต้องไปคลุกน้ำมันครับ ไม่ต้องคลุกน้ำมันด้วย แบบนี้เลย ลองเอาไปใช้ดูนะทีนะ ง่ายๆนะ เผากระทะ ขนมครกด้วยกากมะพร้าว นี่นะ แบบนี้นะ ใส่ให้เต็มแบบนี้พูนๆแบบนี้ แล้วก็เผาไปเรื่อยๆ เผาจนกว่ากากมะพร้าวจะดำหมดนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ โอเคนะครับ ลองเอาทีนี้ใช้ดูนะ ปิดก่อน